ตอนนี้ขั้นตอนทุกตายไปลองข้องห้อมเนี่ยโหราพากับใบแมงลักไปตรงไส้ความห้อมความห้อมครับนี่ อืม เนี่ยมันร่อยตรงนี้เด้ เนี่ย ตัวนึงเนี่ยปิดแก๊สแล้วก็ใส่ใบแมงลักเลยใบโหระพาเลย ถึงเวลาร้านน้ำจีนนั้นร้านน้ำจีนร้านข้าวต้องตักให้ติดใบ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 โหระพาใบแมงลักเข้าไปกัน ใครกินข้างนอกก็ได้ เกรมข้างนอกกันอร่อยเหมือนกันเลย อืมทะเลนะพี่น้องทะเล ความร่อยความนัว เรียบร้อยครับ อ่ะ วันนี้ว่าด้วยเอ่อน้ำยาน้ำจีนน้ำยาน้ำยาไก่ แกงไก่กินน้ำจีนครับ นี่อุปกรณ์การแสดงทางไร่ครับของนี่เราโดนจัดไปแล้วครับ ไก่เลยครับเลือดไก่เลยครับตีนไก่เนื้อไก่อะไรนะ นี่น้ำตี นี่ใส่ขี้ปลาที่กันร้อยครับ ขี้ปลาอ่อนขี้ปลาอ่อน นี่คือเครื่องแกงครับเครื่องแกงตี เครื่องแกงกะทิอ่าเครื่องแกงกะทินี่รสร่อยๆน่ากินพี่น้องเรื่องช้ำนี่อะไรครับ อ่าไปพร้อมแล้วครับไปแกงกันครับเออ อันดับแรกครับน้ำถีน้ำถีสวยๆครับน้ำถีข้าวๆน่ากินน่ากินพี่น้องกันลง นี่ครับ อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งเลยครับเดี๋ยวใส่เครื่องแกง เครื่องแกงนี่นะว่าน่ากินมากจังเลยไอ้ยะ เรื่องเรื่องเรื่องช้ำๆ ใส่หมดนี่นะพี่น้องเออเครื่องแกงกันผมว่ามัน ให้ออกเพชรตะคิด เออ เพราะว่ามีพักมีได้การนั้นถ้าว่าแกงไก่ล้วนๆนั้นอาจจะว่าไม่ต้องใส่ผักไม่ต้องใส่หมดนี่ ถ้าว่าน้ำแกงมันน้อยเราเติมมาได้ครับเออ เอาน้ำแกงเดือดได้เวลาใส่ไก่พี่น้อง ไก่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 พร้อมใส่ครับอันดับแรกก็ใส่อ่า นี่ครับตีนตีนหรือมันก็ตีนของชอบของครอบครัว อ่า นี่เนื้อไก่ผมก็อนุญาตใส่มือเลยพี่น้องนะ ผมบอกเลยว่ามือผมผมก่อนที่ทำอาหารผมล้างสะอาด ข้าวเอวเล็กลองตกใจเนี่ยไก่ ไก่แซ่บบุกน้ำแกงเป็ดเด้ออืมนี่นะครับ วันนี้จัดเมนูอ่าน้ำยาไก่กับแกงไก่กินกับนมจีน เดี๋ยวใส่ไอ้ขี้ปลาอ่อนน้อยๆกัน หานี่กันเลือดกันพี่น้องเลือดเลือดไก่นะครับเลือดไก่ที่ใส่ในอ่าแกงนี้ครับ แต่ว่าผมยังไม่ใส่ก่อน ปล่อยไส้แค่ๆไอ้แกงแค่ๆสุกแล้วก็เอาเลือดใส่พอเลือดมันสุกอยู่แล้วนี่ครับไม่ต้องเข้มไม่ต้องร้อนแล้วก็สักเดียวก็เราก็ใส่ขี้ปลาอ่อนหรือว่าใส่ฟักนะครับ อืมโรยน้ำแกงจ่าว่านพี่น้องโรย โรยลาโรยลาวันนี้ เมนูน้ำยาไก่ครับกินกับขนมจีนอีกินกับข้าวด้วยก็ได้ไม่รู้ใครเขาอะไรเด้อ อีกินกับขนมจีนอีกินกับข้าวด้วยได้พี่ครับ บางคนก็ชอบกินกับขนมจีนบางคนชอบกินกับข้าวถ้วยแล้วแต่ครับแล้วแต่ความนัดของตัวเองนี่ ผมว่ากินกับขนมจีนกันร้อยกินกับเอ่อข้าวถ้วยกันร้อยร้อยพี่ เครื่องปรุงอย่างไรนะครับไอ้ น้ำตาลแดงว่านพวกนัวที่ต้นชอบชอบเป็นผมใช้มาแล้ว เรียวได้ผมของมานั้น <laughs> ตอนนี้ได้เวลาใส่เลือดพี่น้อง เลือดไก่เลือดไก่ที่ผมควัดไปชิ้นๆแล้วนะครับ เลือดไก่เลือดไก่ผมยิบว่านะตาตากับมันตากับแตกเม็ดนี่นี่นี่ผมควัดชิ้นๆสามกินสามกินเท่านั้นกินนะใส่ลงมาตา ใครไม่ชอบ กินเลือดไก่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ฮะเล่น แต่ผมว่าร่อยดีครับนี่ครับ เรียบร้อย ทำได้มากกว่าน้อยๆพอเดี๋ยวมันแหกเม็ด ครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่พี่น้อง ใครชอบก็ใส่นะครับเลือดไก่ ทำแต่ท้วนพี่น้องวันนี้ลำบากนิด ขั้นตอนสุดท้ายครับวัวถีวัวถีพี่น้อง อ่ายอดวัวถีเลย เพิ่มความมันเพิ่มกะทิอ่า
เพิ่มไขมันค่ะ เพิ่มไขมัน
อืมได้ครับเออ นี่ครับ ความดันไขมันเบาหวานเดี๋ยวเราไปว่ากันครับ ชิมชิมก่อนครับชิมก่อนซึ่งก็หวานเนี่ยเวลาชิมกับข้าวชิมเค้กใส่ตรงเท้าเอวอันเนี่ยมือนี่ทำไปได้มือทำไปได้มือตรงเท้าเลย
เบ็ดตารส
อืม อืม
ไอ้ตู้เดี๋ยวบอก
ต้องชิมต้องชิมต้องเดี๋ยวร้อยไปตรงนี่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 ครับ แกงไก่ แกงไก่กินน้ำจีนครับเนี่ยมีเลือดมีอะไรกันมีตีน นี่ได้แล้วเนี่ย เอาป้าดัดเนียนร้อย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  จิ้มจิ้มสักทีก่อน แค่เดียวยังไม่รู้เรื่องที่ เป็นก่อน พลาดเลย โอเคครับ ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายเป็นข้องห้อมเนี่ยโหราพากับใบแมงลักไปตรงที่ความห้อมความห้อมครับนี่ จบหมักต้มจบใส่หมักหมักมันห้อมร้อยโหราพากับใบแมงลักนะครับ ได้ความห้อม อืม เนี่ยมันร้อยตรงนี้เลย เนี่ย กดคนเนี่ยติดแก๊สนะครับใส่ใบแมงลักเลยใบโหราพาเลย ซึ่งเวลาร้านน้ำจีนนั้นร้านน้ำจีนร้านข้าวต้องตักให้ติดใบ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 โหระพาใบแมงลักเข้าไปกัน ใครกินข้างนอกก็ได้ เกรมข้างนอกกันอร่อยเหมือนกันนะ อืมทะเลนะพี่น้องทะเลนะ ความร่อยความนัว เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อย นะครับแกง แกงถีไก่นะครับแกงถีไก่ไส้ฟัก แกงถีไก่ไส้ฟักครับข้องในรถวันนี้หนึ่งหม้อเตาๆกินขนมจีนกันได้กินกับข้าวด้วยกันอะไร ใครนัดกินนมจีนกินนมจีน ใครนัดกินข้าวกินข้าวนะครับเอาครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ